สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำคม คำขวัญ คติพจน์นะคะสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะ อยากรู้อะไร ไปเรียนรู้เลยค่ะ นักเรียนเคยเรียนมาหรือเปล่าคะคำคม คำขวัญ คติพจน์ ถ้านักเรียนยังไม่เคยเรียนมา วันนี้เราจะมาเรียนรู้เลยนะคะ เรามาเรียนรู้เรื่องคำคมก่อนเลยนะคะ นักเรียน คำคมหมายถึงถ้อยคำที่หลักแหลมชวนให้คิด หรือถ้อยคำหรือข้อความที่มีความหมายอยู่ในตัว ด้วยการกล่าวซ้ำคำบางคำในข้อความนั้นๆ ให้มีความหมายเกี่ยวพันกับเนื้อความเดิม คำคมที่ดีต้องแสดงถึงการใช้ความคิด หรือแสดงให้เกิดความรู้สึกอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างชัดเจน เพื่อให้ผู้อ่านเกิดความลึกซึ้งเมื่อได้อ่าน ไปเราไปดูหลักการเขียนคำคมนะคะว่าเขียนแบบไหน หลักการเขียนคำคม ใช้ถ้อยคำสัมผัสคล้องจองสละสลวย ใช้คำที่มีความหมายคมคาย มุ่งให้เกิดความคิดที่ดีและอยากปฏิบัติตาม มีความลึกซึ้งกินใจ ต่อมาเรามาดูลักษณะของคำคมนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ลักษณะของคำคม คำคมเป็นคำพูดธรรมดา ไม่มีสัมผัส โดยมากใช้คำง่ายๆ ไม่ต้องแปล อ่านแล้วเข้าใจทันที ลืมที่อันตรายคือลืมตัว อดีตคือสิ่งที่ผ่าน อนาคตคือสิ่งที่ฝัน ปัจจุบันเท่านั้นคือความจริง นี่คือคำคมนะคะ ครูยกตัวอย่างมาสองอย่างนะคะ ให้นักเรียนศึกษาดูนะคะ ลักษณะคำคมที่สองนะคะ คือคำคมที่เป็นคำสัมผัสคล้องจองกันสั้นๆ ส่วนมากมีสองวรรคนะคะ เพื่อจดจำได้ง่าย ยกตัวอย่างนะคะนักเรียน ความงามไม่คงที่ ความคงดีคงทน ความสำเร็จของลูก คือความสุขของพ่อแม่ ไปเป็นลักษณะคำคมที่สามนะคะ คำคมที่แต่งด้วยคำประพันธ์ ครูจะยกตัวอย่างนะคะนักเรียน ใครลืมใครใจรู้ ใครอยู่ใครไปใจเห็น ใครสุขใครเศร้าเช้าเย็น ใจเป็นที่แจ้งแห่งเรา นี่ก็คือลักษณะของคำคมนะคะ ต่อไปเราจะมารู้เกี่ยวกับคำขวัญนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างคะ ติดตามเลยค่ะ คำขวัญ คำขวัญหมายถึงคำพูดหรือข้อความที่มุ่งให้กำลังใจ มักจะมีข้อคิดที่ผู้อ่านสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ต่อไปเรามาดูหลักการเขียนคำขวัญนะคะ ว่าหลักการเขียนคำขวัญเราจะต้องเขียนแบบไหนนะคะ หลักของการเขียนคำขวัญนะคะ หนึ่ง ใช้ถ้อยคำกระทัดรัด สละสลวย โดยเฉพาะคำที่มีสัมผัสคล้องจองกัน สอง มีความลึกซึ้งกินใจ มีความหมายในด้านดี สาม ใช้คำที่มีข้อคิด ซึ่งเหมาะสมกับแต่ละโอกาสที่จะใช้คำขวัญ สี่ ใช้ถ้อยคำหรือระดับภาษาให้เหมาะกับฐานะทางสังคมของผู้ให้และผู้รับ เรามาดูลักษณะของคำขวัญนะคะ ลักษณะของคำขวัญ คำขวัญมีหลายลักษณะ คำขวัญเพื่อแสดงจุดมุ่งหมายหรืออุดมคติของบุคคล เช่น ตำรวจอยู่ไหน ประชาชนอุ่นใจ กาชาดบรรเทาทุกข์ เพื่อความสุขของปวงประชา ไปคือลักษณะคำขวัญที่สองนะคะ คำขวัญเพื่อเตือนใจให้ตระหนักถึงภัยอันตราย เช่น เมื่อสิ่งแวดล้อมเป็นพิษ ชีวิตจะมีภัย ขับรถให้เตือนตน ข้ามถนนให้เตือนตา มาดูลักษณะคำขวัญอันที่สามนะคะ คำขวัญเพื่อเรียกร้อง เชิญชวน จูงใจให้เชื่อมั่น หรือปฏิบัติในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ยกตัวอย่าง เช่น อ่านหนังสือวันละหน้า เพิ่มคุณค่าแก่ชีวิต ยังคิดก่อนซื้อ ยั้งมือก่อนสั่ง ของนอกยากยั้ง ใช้แต่ของไทย
เรามาเรียนรู้คำคติพจน์นะคะ ว่าคติพจน์มีอะไรบ้าง คติพจน์หมายถึง ถ้อยคำที่เป็นแบบอย่าง มีคติชวนคิด มุ่งให้เกิดผลดีแก่ตนเองและสังคม ต่อมาเรามาดูหลักการเขียนคติพจน์นะคะ หลักการเขียนคติพจน์มีอยู่สามข้อ หนึ่ง ใช้ถ้อยคำน้อย มีความหมายลึกซึ้ง สอง ใช้คำคล้องจอง สละสลวย สาม มุ่งให้เกิดผลในด้านดีเท่านั้น เรียนมาดูตัวอย่างคติพจน์นะคะว่ามีอะไรบ้าง เช่น การทำความดีมีได้ทุกโอกาส ความประมาททำให้พลาดจากความดี ถ้าขาดความยั้งคิด ชีวิตจะหมดความหมาย ถ้าจะพัฒนาเขา ให้พัฒนาตัวเราก่อน มีเงินล้นฟ้าไม่เท่าค่าของคน คนฉลาดที่ขาดคุณธรรม เป็นผู้นำที่ดีไม่ได้ ครูน้ำก็อธิบายเกี่ยวกับคำคม คำขวัญ คติพจน์ให้นักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ตอนสุดท้ายนี้เรามาดูซิ เรามาร่วมด้วยช่วยกันคิดนะคะ ให้นักเรียนอ่านทบทวนนะคะ เกี่ยวกับคำคม คำขวัญ คติพจน์นะคะ แล้วฝึกการเขียนคำคม คำขวัญ และคติพจน์มาอย่างละสองประโยคนะคะ แล้ววันหลังครูจะเรียกตรวจนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเขียนคำคม คำขวัญ คติพจน์ นักเรียนมาดูตัวอย่างเขียนกันเขียนคำคม คำขวัญ และคติพจน์ก่อนนะคะ และนักเรียนก็ค่อยลงมือในสมุดนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้ คุณครูน้ำก็สวัสดีนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ และทำงานส่งทุกครั้งนะคะ และตามงานค้างด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ